สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ DIY ของเล่น ในช่องอันนาอลิสนะคะ นี่มีอุปกรณ์ทั้งหมด 4 อย่าง เดี๋ยวต้องตัดเจาะรูเอาไว้ก่อนเลยนะเนี่ย มันมีรูด้วย แล้วก็ต้องแบ่งครึ่งแบบนี้เอาไว้ก่อน แบ่งครึ่งแบบนี้เอาไว้ก่อนเลย แค่นี้เลยยัง เอ้ยไปโน่นแล้ว มันมีทั้งหมด7อย่างก็คือเราตัดแล้วมันก็มี7อย่างแล้ว แล้วก็ตัวสีฟ้าก็เป็น7อย่าง โอเคเร่งมาเลยเดี๋ยวไว้เอาฝาก็ได้ เราเริ่มจากอันนี้เลยแล้วกัน ถ้าบอกว่าให้เจาะรูก่อน ก็ตัดก่อนด้วย เราเริ่มจากเอาหลอดก่อนเลย เอาหลอดมาทำไม เอาหลอดมาทำไม จำได้ไหมตอนแรกที่เราโชว์รูอันเนี้ย รูเนี้ย รูเนี้ย เราต้องเอาแบบนี้เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปเสร็จแล้ว เอาเม็ดสีอันนี้ที่เราตัดเอาไว้นะ ตัดไปก่อนเลยหลอด หลอดสีอะไรก็ได้ ใส่เข้าไป
พ่อน้องทำอะไร
แล้วก็เอาฝามาหลอด เสร็จแล้ว
DIY ของเล่น
ต้องใส่เข้าไปนิดนึงมันอาจจะ เอ้ยมันหลุด ขอดูหน่อยโอเค
ยัง
วิธีเล่นสอนวิธีแรกก็คือเขย่าเขย่าวิธีสองก็คือหมุน เป็นเพนะ แล้วก็แหละ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เป็นแบบนี้เราก็ได้ โอเค แค่นี้แหละบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย